เฮ้ยสุครับ ลูกค้าสั่งไว้นะครับ เสียบไมค์ได้นะครับผม ก็มีเอฟเฟกต์ตรงนี้ครับ เช็คเช็คเฮ้ยสวัสดีครับเฮ้ยสวัสดีครับ ปรับเอฟเฟกต์ได้ครับ น้อยมากครับ เช็คเช็คเฮ้ยสวัสดีครับเฮ้ย เฮ้ยสวัสดีครับ เฮ้ยสวัสดีครับ เช็คเช็คเช็คเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยสวัสดีครับ สวัสดีครับเฮ้ย บลูทูธเสียงเข้าไปได้เลยนะครับ ครับด้านหน้าจะสกรีนใส่โลโก้ได้นะครับ นี่ก็จะเป็นตะแกรง พลาสติกนะครับ ด้านในจะมี ลำโพงสี่นิ้วครับเป็นย่านย่านต่ำนะครับแล้วก็ลำโพงสามนิ้วเป็นย่าน ย่านสูงครับ นี่จะมี gain volume นะครับ แล้วก็มีปรับ fader นะครับแล้วก็มีย่านสูงย่านกลางย่านต่ำนะครับตัวนี้เป็นซับวูเฟอร์นะครับ ปรับย่าน sub volume sub ได้เลยครับก็จะนี้จะมี ปรับ Echo นะครับเมื่อกี้ปรับ gain ไมค์นะครับ นี่ก็จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับนี้รูชาร์จนะครับนี้เปอร์เซ็นต์บอกแบตเตอรี่นะครับ นี้ช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ สามารถกดสลับสัญญาณตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วจะมีหูหิ้วนะครับนี้ลูกค้าสั่งเป็นสีส้มนะครับผม ด้านล่างครับจะมี port นะครับ port port ระบายเสียงต่ำนะครับ ด้านต่ำนะครับเป็นรู port ด้านหลัง เฮ้ยสุครับ